เพิ่งได้ชูถ้วยแท้ๆจะจากกันไปซะแล้ว เดวิดออนสตีนนักข่าวของ The Athletic สื่อกีฬาชื่อดังของอังกฤษรายงานว่า อินคายกุนโดกันมิดฟิลด์กัปตันทีมคนปัจจุบันของแมนเชสเตอร์ซิตี้เตรียมที่จะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แล้ว ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้นสังกัดแชมป์พรีเมียร์ลีกทีมล่าสุดเตรียมที่จะเสริมโยชัว คิมมิชแข้งสารพัดประโยชน์ของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกมาเป็นตัวแทนของกุนโดกัน ซึ่งมีรายงานจากเดวิดออนสตีนว่าอาร์เซนอลจะกลายเป็นว่าที่ทีมใหม่ของกุนโดกันในในซีซั่นหน้า นอกจากนี้การย้ายทีมของกุนโดกันในครั้งต่อไปเรือใบสีฟ้าจะไม่ได้เงินแม้แต่บาทเดียว เนื่องจากเจ้าตัวสัญญาจะหมดลงในซัมเมอร์นี้พอดิบพอดี สำหรับโยชัวคิมมิชในวัย ยี่สิบแปด ปีมีผลงาน เจ็ด ประตู สิบเอ็ด แอสซิสต์จากการลงเล่น สี่สิบหก นัดในทุกรายการขณะที่ผลงานของกุนโดกันในในซีซั่นนี้ทำไป เก้า ประตู เจ็ด แอสซิสต์จากการลงเล่น สี่สิบแปด นัดในทุกรายการ